โอเคท่านผู้ชมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันที่หน้าเกมของ socer striker นะท่านผู้ชมเป็นเกมยิงลูกโทษ เป็นเกมลูกหลักแอด เหมือนเดิมท่านผู้ชมเป็นเกมลูกโป่งนะเกมนี้ ก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แอดกันด้วยเด้ออุ้ยมันกันตั้งแต่ดอกแรกท่านผู้ชม มาวันนี้ลองเล่นดอกยากกันดีกว่าท่านผู้ชม ดอกยากที่แอดหมายถึงก็คือ ก็คือท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวมันยิงเข้าอยู่ อุ้ยดอกกลาง ดอกกลางก็ไม่เอา มา ขอสไตล์แบบสูงสุดเลยละกัน ดูดิ ดอกแรกมันกันนะ ก่อนจะกลิ้งมันต้องกันมาก่อน ก่อนจะกลิ้งมันก็ยิงไม่ก่อน ก่อนจะกลิ้งมันโอ้โห ดอกสองยังทะลุยากเลยท่านผู้ชม เจาะเกราะไม่รอดเลยนะท่านผู้ชม แต่ถ้าได้เก้าก็คือสองแสนนะ เริ่มที่สองแสนเลยนะ โอ้โห ระดับแปดก็คือสามหมื่นเจ็ดอ่ะ ใครเอาแอดเอา อือหือ อือหือ แต่ดูทรงมันก็คงไม่ให้หรอกนะท่านผู้ชมดูดิ ขนาดแค่นี้มันยังให้ให้แบบว่า ให้ไม่ครบจบเลยอ่ะท่านผู้ชม ทุกระบบจบที่แอดเอง มา โอเคนะ โอเค อือหือ บึมบึมหน่อย บึมบึม ระดับที่สาม โอ้ย ยิงรอบที่สามก็ไม่เข้านะผู้ชม มา ลองดูดิ มันจะปะทะลุระดับสี่ระดับห้าได้หรือเปล่า แต่คงไม่รอดอะมา ตัดเศษไปที่เบ็ด ยี่สิบห้าเลย ระดับนี้มันเล่นง่ายสุดแล้วท่านผู้ชม ไม่ต้องลุ้น ไม่ต้อง ทำอะไรมากนะ ยังไงมันก็ให้ไง ก่อนจะกลิ้งมันต้อง มันต้องนิ่งมาก่อน ก่อนจะกลิ้งมันต้องเตะไปก่อน โอ้โห แข่งจังลายวันนี้แข่งจัง วันนี้มา มาไม่ดีเลยนะ วันนี้มันแข่งเป็นพิเศษเลยอ่ะ มันไประดับเจ็ดก็ยากท่านผู้ชม โอเคนะ โอเค กลางเป็นหนึ่งกลุ่ม โอ้โห ดอกที่สองมันยังกันได้เลยนะท่านผู้ชม ดอกแรก แล้วก็อีกดอกหนึ่ง มาปั๊บซ้าย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ กลางไปโชว์หนึ่งกลุ่ม โอเค ระดับสี่ละ ปุ๊บปั๊บ อุ้ย ขึ้นระดับห้าได้วันนี้ เปลี่ยนแค่สองที่กลางอีกรอบ อุ้ย มันรู้ มันคิดว่าเราจะไปทางโน้นแน่เลยมา โอ้โหย ระดับหกก็ผิดไปแล้วอะ โดนคุมกำเนิดอีกแล้วท่านผู้ชม มา โอเค เตะกัน โอเค ทุกระบบจบที่แอดเองนะ เดี๋ยวมันได้ดูซึ้งถึงความน่ากลัวของแอดพี แอดพีฝากงานไว้กับเรา เราต้องทำให้เต็มที่นะผู้ชม อย่าไปเครียด อย่าไปซีเรียสอะไรกับมันมากนะท่านผู้ชม อุ๊ย นาฬิกาปลุกแอดดังอ่ะ ขอโทษที โอเค เข้าไปในระดับสิบละ กินเต็มๆไปเลยแล้วกัน มา โอเคนะ โอเค ทุกระบบจบที่แอดเองแล้วกัน ได้อยู่แหละ โอเค มา โอ้โห ปุ๊บปั๊บ โอเค วันนี้